ขอบคุณโกดังดีจังที่ไว้วางใจเลือกใช้โปรแกรมขายหน้าร้าน EasyMart จากบริษัท NDSoft จำกัด โกดังดีจังตั้งอยู่ตำบลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาเป็นร้านขายสินค้าเบ็ดเตล็ดและเครื่องใช้ในครัวเรือนต่างๆ ครบวงจรที่เลือกใช้โปรแกรม EasyMart ของเราเพื่อช่วยจัดการการขายหน้าร้าน ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทำไมถึงต้องเลือก EasyMart ใช้งานง่าย คิดเงินรวดเร็วแม่นยำ ลดปัญหาเงินหายพนักงานทุจริต สามารถเช็คกำไรขาดทุนได้ทันที บริการหลังการขายสำคัญที่สุดสำหรับเรา ติดตั้งและสอนการใช้งานถึงที่ทั่วประเทศ หากคุณกำลังมองหาโปรแกรมขายหน้าร้านที่ใช้งานง่าย และมีประสิทธิภาพ EasyMart เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับคุณ ติดต่อเรา แอดไลน์ EasyMart หรือโทร 0848626437 0856299090